ลายสร้อยคอใหม่ประจำอาทิตย์นี้มาแล้วจ้า ลายที่เซียนพระต่างก็ให้เป็นเสียงเดียวกันว่าอึดถึกทนและดี ก็คือลายห่วงคู่ค่ะ ลายนี้นะจะซ้อสั่งทำมาสำหรับคนที่เป็นเซียนพระตัวจริงแต่ไม่ต้องรอสั่งทำมาพร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะมีตั้งแต่น้ำหนัก 3 บาท 4 บาท 5 บาทจ้า ซึ่งซ้อสั่งทำมาตั้งแต่ห้อย 1 องค์ 3 องค์ 5 องค์แล้วแต่ความสะดวกและความเสี่ยงในแต่ละระดับของแต่ละท่านเลยนะจ๊ะ เอาเดี๋ยวเราไปดูทีละน้ำหนักกันนะคะว่าน้ำหนักไหนที่ซ้อทำมาแล้วโดนใจกันบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่น้ำหนัก 3 บาทกันก่อนเลยค่ะ 3 บาทเส้นนี้ความยาวนะคะอยู่ที่ประมาณ 24 นิ้วไทยค่ะ ซึ่งจะห้อยพระได้ทั้งหมดถึง 3 องค์ด้วยกันนะคะ เป็นขนาดที่สามารถสวมคอได้แบบเบาๆ ลายนี้ต้องพูดถึงความตัวตึงของเขาเลยนะคะว่ายืนหนึ่งนะคะ ยืดหยุ่นดีใส่ติดคอไปเลยยาวๆจ้ะ ส่วนน้ำหนักต่อไปเป็นน้ำหนัก 4 บาทค่ะ มีแบบห้อยองค์เดียวและห้อยได้ 3 องค์หน้า 1 องค์หลังหรือว่า 4 องค์นั่นเอง จะใส่ก็ได้นะด้านหลังเผื่อวันไหนอยากจะเพิ่ม option หรือวันไหนไม่อยากจะใส่ก็แกะออกได้แน่นตันตุ๊บตับมากจ้า ถ้าใครที่มาชอบลายแบบเส้นใหญ่ๆหรือโปร่งๆนี่ลายนี้ต้องถอยเลยนะคะเพราะว่าเขาต้องยอมค่ะ ความตันความแน่นดูเล็กมาก ความยาวสวมคอจะอยู่ที่ประมาณ 25 นิ้วนะคะห้อยแบบ 4 องค์นะคะสวมคอแบบชิลๆส่วนใหญ่ซ้อทำมาแบบสวมคอได้อยู่แล้วนะคะในระดับเซียนนี่คือเขาก็ชอบแบบยาวๆอยู่แล้วเป็นแบบ normal นะจ๊ะนอกจาก 3 องค์แล้วนะคะก็ยังมีน้ำหนักนะคะ 4 บาทที่ห้อยได้ถึง 5 องค์จ้ะซึ่งความห่างของแต่ละห่วงจะอยู่ที่ประมาณ 6 เซนเพราะฉะนั้นพระผงพระสมเด็จพระรูปหล่อที่เป็นขนาดไซส์ใหญ่หรือจัมโบ้ไม่ต้องกลัวกระแทกกันเลยจ้ะสำหรับความยาวของ 5 องค์จะอยู่ที่ประมาณ 28 นิ้วไทยเลยนะจ๊ะต่อไปเราไปดูน้ำหนัก 5 บาทกันบ้างหนัก 5 บาทซอทำมานะคะแบบห้อยได้องค์เดียว 3 องค์และ 5 องค์จ้า จะมีความหนาตุ๊บตับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ในสายตาซ้อมองว่า 5 บาทดูเหมือนบาทเดียวจริงๆนะเนี่ยซ้อลองนะคะใส่ 5 บาทให้ชมกันก่อนนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 26 นิ้วไทยจ้า สวมขึ้นคอดูไหมคะเห็นไหมคะน้ำหนักเยอะแต่มีความแน่นนะคะเล็กมากที่ชอบแบบเล็กจริงๆเล็กจัดๆลายนี้ต้องยืนหนึ่งเลยจ้ะเส้นยาวๆก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเส้นเดี่ยวๆนะคะก็มาค่ะแบบนี้นะคะห้อยองค์เดียวห้อย3องค์หรือห้อย4องค์ซ้อนไล่ให้ชมดูนะคะลูกค้าคนไหนที่อยากจะลองใส่นะคะมาลองที่หน้าร้านได้ค่ะปักหมุดได้เลยนะร้านซ้ออยู่ที่ปทุมธานีแค่นี้เองนะคะคลอง2ลายนี้ส่วนใหญ่ต้องสั่งนะจ๊ะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ซ้อสั่งมาให้เรียบร้อยแล้วแบบไม่ต้องรอเชิญปักหมุดมาที่ปทุมธานีแล้วมาลองกันค่ะว่าคุณเป็นเซียนระดับไหนแล้วเจอกันจ้ะ